ปล่อยตัวยกที่ 4 มวยคู่แรกช่องเจ็ดสี ฝ่ายแดงบุเรงนอง ฝ่ายน้ำเงินไทยแลนด์ ปล่อยตัวยกสุดท้าย มวยคู่แรกช่องเจ็ดสี ฝ่ายแดงบุเรงนอง ฝ่ายน้ำเงินไทยแลนด์ ยกสุดท้าย
เอาละครับ ถือว่าเข้มข้นสุดยอดครับ นักต่อยนักกีฬาครับ ครบ5 ยกก็คือจบการแข่งขัน บุเรงนองกับทางด้านไทยแลนด์เล็กครับ กรรมการบนเวทีจ่าสิบเอกกฤษดารัตนทิพย์ครับ
กรรมการก็เก็บคะแนนก็ชูมือให้กับฝ่ายน้ำเงินนะคะ
ดูคะแนนทั้งสามท่านแล้วครับแล้วก็ไปที่อำเภอสงวนจังหวัดสุรินทร์ครับไทยแลนด์เล็กสอรุ่งศักดิ์
ก็เป็นเจ้าไทยแลนด์นะคะชนะคะแนน
วันนี้ถอนแค้นได้สำเร็จครับ
บุเรงนอง
เป็นฝ่ายชนะคะแนนบุเรงนองลูกกระแทกเป็นต้นไป
ประมาณนี้ค่ะมวยคู่แรกช่องเจ็ดสี
มวยไทยไฟทุกคนนะครับ
เจ้ายอดศิลปะก็เป็นฝ่ายชนะคะแนนนะคะ
กรรมการบนเวทีครับชูชาติเหลืองทองคะแนนคนสุดท้าย
จ่าเจตก็ขึ้นไปบนสนามค่ะ
แรงครับ สบายเลยครับยิงเข้าเป้าอย่างสวยงามครับนี่คือ
ก็เต้นอีกแล้วนะคะ
ยอดศิลปะรบสวยจ่าเจตสมุทรครับชนะคะแนน
วันนี้ก็ได้ดูจ่าเจตเต้นอีกแล้ว
โอทีซุปเปอร์เล็กมวยไทยไปครับ
ชนะไปแล้วครับมีค่าทำโอทีครับหรือว่ารางวัลผู้ชนะในคู่ที่ 2รออยู่ครับจำนวน
ค่ะบรรยากาศช่องเจ็ดสีวันนี้
28,000 บาทเริ่มกันที่คินโซ่กุญแจและเครื่องมือสำหรับช่างโดยบริษัทคินโซ่ประเทศไทยจำกัดบริษัทรอยัลยิมไทยแลนด์จำกัด